อ้าวครับผมเริ่มต้นจากให้เบอร์ก่อนนะครับเนี่ย 0856937306 โอ้ FC มันให้ครับพยหารเจ้า <laughs> เอาสวัสดีครับไอ้ครับ นี่ป๋าแล้วว่าอัน อยากซื้อเบิ่งก็ซื้อนี่แม่นบ่รถนี่ ฮะ
ซื้อเบิ่ง
ซื้อเนาะวันนี้มา พี่แน่นะพูดนายสร้างเพิ่น นายสร้างสิเก่งตอนนี้แหละครับ เริ่มต้นก็มาช่วยป๋าดูนี่แหละครับ โอ้ยโทษไปพยหารก็ว่าจะมันไปซ่อมยี่ห้ออย่างอีกเนาะ XCMG นี่แหละ บ่มากก็บ่ได้อาการเบื้องต้นก็คือสวิงซ้ายไหลเนาะ มันไม่เบรก ก็มาทำการวัดมอเตอร์สวิงให้เรียบร้อยแล้วครับ pressure เนี่ยดูรุ่นก่อนดูรุ่นก่อน นี่รุ่นเขา สวยงามตามท้องเรื่องอยู่ด้วยแหละครับพี่น้อง ทดสอบนี่มาดูปั๊มใหญ่หน่อย ปั๊มใหญ่ตอนเดียวนะครับ วัด pressure แรงดันสูงได้ครับ แต่นี่ตัวเบาหน่อยก็นี่แหละครับลองดูแล้วสัก10 นาทีนี่เริ่มร้อนๆขึ้นมา นี่สัญญาณ self ตัวนี้ที่ส่งไปเนี่ยครับเป็นขาดหาย รถทั้งคันก็น่าจะมีตัวนี้นะครับเบาหน่อยนะครับปั๊มไฮดรอลิก ตัวสวัสดเพจอาจจะติดนิดนึงกับหน้าบล็อกหน้าเพจ เดี๋ยวถ้าป๋าทำงานไปสักหน่อยแล้วก็ ความร้อนยังขึ้นบ่ป๋าทุกมือเดี๋ยวนี้ ให้น้ำมันเครื่องยังห่อนเครื่องยังห่อนอยู่เนาะ ครับสรุปแล้วนี่ คันเขาแก้ปลายเหตุเนี่ยมันจะบ่อยู่ดอกเพราะว่าตัวนี้เนาะตัวนี้ผ้าห่อนเอาง่ายๆซะ ครับ เนี่ยสวิงก็นี่เดี๋ยวผมจะลงไว้ในนี้นำ แดนมาถ่ายไอ้อันนี้ให้ป๋าแล้วเนี่ย นี่มาถ่ายรูปที่ลุงเขียนสวิงไว้ อันนี้คืออาการสวิงที่เจอแล้วนะครับวาล์วดอกเห็ดมีปัญหา พยหารก็เลยเอาออกมาล้างแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งให้มันสวมใหม่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่แล้วล่ะ แต่เผื่อฉุกเฉินมัน เป็นอีกเขาก็จังหาแต่ว่าวดอกเห็ดตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่ ครับ มานี่คันเกิดบ่มีอีหลีเฮ็ดจังไดวะติ เขาก็ตีปอกเอา กึ่งตัวนั้นจักหน่อย ผมเคยเฮ็ดนะปาดตัวนั้นให้มันกลมๆปลายมันกลมปุ๊บ นี่ สร้างเขาตีปอกเขาโกนมันให้มันสิฟิตกันพอดีๆบาด ปัญหานี่แหละบุกลงกึ่งนี่แหละ <laughs> บ่ได้ดูคงถือคมกึ่งบ้านเฮาดอกอ้าวไอแดนเอาไปถ่าย นี่ครับ XE65DA พยหารก็มาฮอดมันกวดพี่ละมื้อนี้ บ่เคยมาก็ได้มาบ้านพี่น้อง นี่อ้ายแล้วก็มาบ่ซอยเบิ่งนี่นายสร้างในอนาคต เดี๋ยวเฮ็ดซอยกันกับป๋าถามป๋ามันยังจะได้รถแถวว่าซั่น โอ้ยขายต้นไม้ได้แล้ววะ เขามาซื้อ อ้าวน้ำมันเฟืองก็เปลี่ยนให้ป๋าไปแล้ว ภาพรวมก็โอเคนะครับ ซื้อมาเท่าไหร่ก็อ้าย ฮะ เออ 57 โอ้ ก็โอเคแล้วเนาะ ได้การแล้วราคานี่ เอ้า ฝากเบอร์พ่อใหญ่หาญไว้อีกนะ 0856937306 ครับผม เดี๋ยวเจอกันไฟต์หน้าครับ สวัสดีครับผม